สงกรานต์ปีนี้ร่วมรักษาประเพณีไทยง่ายๆ ด้วยการ หนึ่ง ลงมือทำความสะอาดบ้านตลอดจนวัดชุมชนเพื่อต้อนรับปีใหม่ไทย สอง ทำบุญสรงน้ำพระและมาร่วมกันขนทรายเข้าวัดเพื่อก่อเจดีย์ทราย สาม รดน้ำขอพรผู้ใหญ่และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ สี่ แต่งกายอย่างเหมาะสมเล่นน้ำแต่พอดีทุกชีวิตจะปลอดภัย ห้า ส่งความปรารถนาดีและอวยพรให้กัน และเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ของไทยให้ยังคงคุณค่าเราจึงควรงดเว้น หนึ่ง งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเมาไม่ขับ สอง งดเล่นน้ำบนรถและงดสาดน้ำใส่ผู้ที่กำลังขับขี่รถ สาม งดการใช้แป้งผสมสีและน้ำแข็ง สี่ งดขว้างปา งดใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ห้า งดแต่งกายยั่วยุ งดแสดงกิริยาไม่เหมาะสมและไม่ฉวยโอกาสลวนลามผู้อื่น เพียงแค่นี้คุณเองก็มีส่วนช่วยสืบสานประเพณีสงกรานต์อย่างสร้างสรรค์สมเป็นคนรุ่นใหม่หัวใจรักวัฒนธรรม